มาทำกับข้าวกินกัน วันนี้นะ เราจะมาทำเมนูน้ำพริกขี้กา ซึ่งมีพริก มีหอม แล้วก็มีกระเทียม จากนั้นก็เอากระทะตั้งไฟเลยจ้า แล้วก็เทกระเทียมลงไป แล้วก็คั่วคั่วกระเทียมนะให้สุก พอสุกแล้วอ่ะ เราก็เทไปพักลงในหม้อนะ จากนั้นเราก็เอาหอมอ่ะ มาคั่วต่อ คั่วให้หอมอ่ะ สุก พอหอมสุกแล้วอ่ะ เราก็เทใส่หม้อเหมือนเดิม จากนั้นอ่ะ เราก็เอาพริกที่เตรียมไว้มาคั่วต่อเช่นกัน พอสุกแล้วเราก็เทลงหม้อนะ จริงๆแล้วบางคนอาจจะเอาไปเผาก็ได้นะ แต่ว่าเราอ่ะสะดวกคั่วมากกว่า จากนั้นน่ะเราก็ตักสามอย่างเนี้ยมาตำใส่ลงไปในครก แต่อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะกระเด็นเข้าตาได้ ใส่ทีละน้อย แล้วก็จะตำง่ายด้วย พอเสร็จแล้วมันก็จะแหลกประมาณนึงนะ เราก็ตักพักไว้ใส่หม้อ ตำตำตำอ่ะจนหมดอ่ะ แล้วเราก็เติมน้ำปลาลงไป เติมผงนัวลงไป แล้วก็น้ำปลาร้า นี่มันก็จะประมาณนี้นะ คลุกๆให้เข้ากัน แล้วก็เทน้ำอุ่น ตัดรสชาติเค็มนะ แล้วเราก็บีบมะนาวด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นกินกับหมูแล้วก็ผักแล้วก็แคบหมูไข่ต้มที่เราเตรียมไว้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า